กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรากับเกม Samurai Master นะครับ ช่วงนี้โปรมาเยอะเหลือเกินนี่โปรช่วงเวลาทองของก็ค่อนข้างดีอยู่นะแต่ที่ดีเลยคือโปรพิเศษนะครับแต่ถามว่าผมเอาไหมไม่เอา เพราะว่าโปรพิเศษลองสังเกตดีๆเติมเงินสะสมมันยังเหลือเวลาอีกประมาณ3วันโปรเวลาทองมันเหลืออีกประมาณ1วันโปรพิเศษมันมาแค่วันนี้วันเดียว ไอ้เติมเงินสะสมอะระยะเวลามันเหลือกว่าถ้าอีโปร2อันเนี้ยมันหมดก่อนมันต้องมีโปรอะไรที่มาใหม่กว่านี้แน่นอนแต่ที่ผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วผมจะรอไอ้โปรที่มันเติมเงินสะสม 2,000 ทองนะครับ ถ้ามันเติมครบ 2,000 ทองอะที่มันจะได้ของรางวัล5วันนะครับมันได้ทองเยอะกว่านะครับ ถ้าคิดแล้ว ไอ้ส่วนหินแดงนี่ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นแต่ผมยังขอไม่ดีกว่าส่วนชิ้นส่วน skin หายาก ผมมี skin หายากแล้วนะคือของเทียนชินแต่ของอุจิยะสุผมยังไม่มีไอ้ skin นักฟุตบอลน่ะแต่ผมจะเอาไหมไม่เอาว่าเติมแพ็กเกจ 1,000 ทองอ่ะมันประมาณ500 บาทเลยนะครับถือว่าเยอะพอสมควร โปรเวลาทองถ้าเราจะเติมแค่200 ทองนี่ก็ประมาณ100 บาทเราก็ได้แค่ทองกับได้ตัว เหล็กพิเศษก็ได้ถือว่าโอเคอยู่แต่โปรเวลาทองมันไม่มีแพ็ค100 บาทมันมีแพ็ค400 ทองหรือ200 บาทนะครับมันก็จะถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะมันได้ทองตั้ง 1,500 ได้หีบชิ้นส่วนขุนพลแดง1กล่องแล้วก็ตัวหีบอุปกรณ์แดง1อัน แต่ที่ผมยังไม่เติมเพราะผมยังไม่ได้เติมแพ็กเกจรายเดือนถ้าผมเติมแพ็กเกจรายเดือนผมจะได้ทองค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมจะได้จากอันนี้คือ 1,600 ทองแล้วก็ได้อีกแพ็คนึงก็คืออีก800 ทองมันประมาณ 2,000 กว่าๆเลยนะครับ 2,000 กว่าๆผมก็เติมเงินสะสมครบ 2,000 ทองผมก็ได้หีบชิ้นส่วนของขุนพลแดงเซตที่3 2กล่องอยู่ดีเพราะผมขาดอีกแค่2กล่อง ผมลองคิดแล้วกิจนี้หรือโปรพิเศษนี้ผมไม่เติมถามว่าคุ้มไหมมันคุ้มถ้าใครจะเติมก็ผมขอแนะนำแค่แพ็ค400ทองกับแพ็ค 1,000 ทองพอนะครับส่วนในแพ็ค 4,000 ทองผมขอไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างแพงเลย มันได้หินอันนี้ชิ้นส่วน skin เนี่ยมันก็ได้แค่100ชิ้นเหมือนกันแต่ที่มันเพิ่มมาคือนี่มา ไอตัวพลอย กับตัว หยกชูหลิง ไปเราไปเข้าเรื่องดีกว่าแล้วก็ใช้จ่ายสะสมมาแล้วรอบนี้ใช้จ่ายสะสมมาเป็นกิเลนนะครับกิเลนผมมีแล้วผมก็จะไม่ใช้นะครับเราก็จะเข้าสู่โหมดดองทองไปเพราะว่าร้านค้าลดราคามันไม่ได้มาขายในแบบเป็นเกี่ยวกับแผนการลบผมเลยจะไม่ซื้อนะครับ วันนี้ผมจะมาตามล่าตัวกระต่าย มาเข้ามาที่ VP และลูกอมสิ่งที่ผมอยากได้เลยคือ อาชาเพลิง นี่เลยบัวลอยกระต่ายถ้าหาได้ผมจะแลกเลยนะครับ ขอรับอันนี้ก่อน VP อันนี้ยินซื้ออ๋อไม่เป็นไร ผมยังขาดบัวลอยกระต่ายอยู่อีก6อันผมจะมาลงดันสงครามได้ประมาณ4ครั้ง ดันเจียนผมยังไม่ได้กวาดล้างข้าวปั้นมีเท่าไหร่ผมจะใส่ให้หมดเลยในวันนี้ผมต้องการบัวลอยกระต่ายอีก4อัน ยังไงผมต้องเอาให้ได้วันเนี้ย อันนี้ซากุระไม่เอาเราต้องการบัวลอยกระต่ายเท่านั้นนะครับถ้าได้ผมจะเอาไปแลกอาชาเพลิงถ้าไม่ได้เราก็ต้องไว้พรุ่งนี้แต่วันนี้จะพยายามให้ถึงที่สุดจนเข้าปั้นหมดเลยอะ ยังไงบัวลอยกระต่ายต้องให้ได้ครบ6ให้ได้อีก4อันนะถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้ค่อยมาเจอกัน ไม่จะออกว่ารอบนี้ หมดไปแล้วนะ1ครั้งไม่ออกยังเหลืออีก3ครั้งยังพอมีลุ้น ยังพอมีลุ้น ยังพอมีลุ้นออกไหมบัวลอยกระต่าย บัวลอยบัวลอยบัวลอย ถ้าไม่ออกนะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่อัดคลิปใหม่อีกรอบนึงพรุ่งนี้ จะออกไว้วันนี้ โหไม่ออกเลยมั้งเนี่ย โอ้โหงามไส้แล้วเพื่อนๆเอ้ย แม่งไม่ออก เอาแล้วเอาแล้ว มันเล่นแล้วสิทธิ์เหลืออีก2ครั้ง2ครั้งกับอีก4อันลงดันเจียนแทบไม่หวังเลยนะผมหวังจากดันสงครามอย่างเดียวเลย เอาแล้วซากุระออก ซากุระมันเกินแล้วต้องการบัวลอยกระต่ายอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ได้นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ ลง4ครั้งนะเฮ้ย โอ้โหไม่ให้ว่ะไม่ให้กดซากุระมา2อัน ดวงสุดยอดจริงๆวันนี้ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ทุลีไปครั้งที่4แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เลยนี่ เซ็งเลยนะเฮ้ยหัวร้อนเลยนะ ถ้าดันสงครามกวาดล้างไม่ออกเลยนะบัวลอยกระต่ายอ่ะผมวันดันเจียนวันนี้ไม่ได้แน่นอนอาชาเพลิงอ่ะ ลง4ครั้งมึงจะไม่ออกสักอันเลยหรือ เอาออกมาอันเดียว โอ้โหมาอันเดียวเอง เนี่ยบัวลอยกระต่าย ขาดอีก3อันน่ะ3อันลงดันเจียนจะได้ไหมเนี่ยเขาปั้นเหลือกี่อันเนี่ย50กว่าก้อนเอง จะได้ไหมวะเนี่ย โอ้โหโคตรสุดยอดเลยแล้วหวังว่าลงดันสงครามได้สัก2-3อันนะแล้วมา รีในดันเจียนน่ะขาดอีกสักอัน2อันนะมันยังพอมีลุ้นได้มั่งนะ แต่มันไม่ออกอะออกมาอันเดียวอะบัวลอยกระต่ายแม่งสุดยอดจริงๆไม่รู้จะพูดกับมันยังไงเลยเนี่ย เกลือเกลือจริงๆเลย ขาดอีก3อัน ยอมใจ ยอมใจเลยลงดันสงคราม4อัน4ครั้งนะผมลงดันสงครามไป4ครั้งอ่ะได้บัวลอยกระต่ายมาแค่อันเดียวอ่ะ ได้สัก2อันนี่ยังถือว่าน่าเกลียดแล้วนะ นี่มึงให้มาอันเดียว โอ้โห แล้วเป็นคลิปตามล่าด้วยนะ โอ้โหแม่งไม่ออก ไปลงเป็นบทดีกว่าไอ้ quest หลักดีกว่า quest แบบนี้เปลืองข้าวปั้น โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลย ชิ้นส่วนขุนพล เซ็งว่าเจออย่างเงี้ย จะออกไหมเนี่ย3อันขาดอีก3อัน ออก1ได้ไหม1แล้วขาดอีก2ต้องเอาให้ได้อะวันนี้ยังไงต้องเอาให้ได้ เป็นซากุระมา อีก2อัน โอ้โหไม่ออกไม่ออก ออกน้อยออกน้อยอีก2อันอีก2อัน โอ้โห โอ้โห ที่สุดในรุ่นจริงๆเลยนะ ถ้าได้ดันสงครามมานะถ้าได้จาก ซากุระมาใหม่เนี่ย มาเยอะเกินแล้วซากุระ โอ้อันนี้ยังไม่ได้ ของใครลงดันเจียนได้ไหมเนี่ยอันนี้ลงได้โอ้โหไม่ออก เนี่ยดันสงครามมันหาโคตรยากอ่ะ มันไม่ใช่ดันสงครามไอ้ดันนะเนี่ย ดันภารกิจหลักปกติ quest หลักเนี่ยลง dungeon เนี่ย ไม่ได้หวังอยู่แล้วอ่ะ โอกาสมันออกน้อยมากอะดันสงครามผมหวังมากอะนะอย่างน้อยผมต้องได้สัก2อันน่ะ ถ้าสัก2อันนี่ยังพอมีลุ้นมีเสียวมั่ง ไอ้นี่มึงให้มาอันเดียว แล้วยังขาดอีก2อันเนี่ย ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ โอ้โห ข้าวปั้นก็จะหมดแล้วเนี่ย ออกน้อยบัวลอยกระต่าย บัวลอยกระต่ายบัวลอยกระต่าย โอ้โห บัวลอย บัวลอยหน่อยบัวลอยหน่อย โอ้โห ทำท่าไม่น่าได้ว่ะเพื่อนๆวันนี้นะอาจารย์เพลิงอะ โอ้โหไม่ออกไม่ออกจริงๆเลย นิ่งแบบนิ่งกริบเลยนะ ซากุระมาทำไมจังไอ้ซากุระเนี่ย มาจนเกลื่อนแล้วเนี่ย ออกโคตรยากอะ โอ้โหน่าเกลียดมากตั้งแต่ดันสงครามแล้วนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้นออกสวยออกมาอันหนึ่งแล้ว อีกอันเดียวอีกอันเดียวโหข้าวปั้นหมด ข้าวปั้นหมดเหลือ6ก้อน อีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึง ออกหน่อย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  ออกหน่อยอีกอันนึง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  โอ้โห อีกอันนึง บัวลอยกระต่ายบัวลอยกระต่ายอีกอันเดียวอีกอันเดียวได้เลยเนี่ย โอ้โหเวลอัพตกใจ คันขาเลย108แล้ว โอ้ย ขอหน่อยขอหน่อยถ้าหน่อยถ้าได้สงครามได้มา2อันนะได้ไปแล้วเนี่ย เพราะภารกิจหลักไอ้ไม่มาลงดันเจียนมันหายาก มันหายากซากุระมาตกใจ เดี๋ยวไปหาข้าวปั้นก่อนเอาข้าวปั้นก่อน โอ้โหออกโคตรยาก ได้ข้าวปั้นมาอีก1อัน ในกิจกรรม VP ซื้อ ได้ข้าวปั้นมาอีก12ก้อน เอาพลังกายมีอยู่ 3,000 กว่าเนี่ยอ่ะไอ้300 กว่า โอ้ย โอ้โหบัวลอยกระต่ายบัวลอยกระต่าย บัวลอยกระต่ายบัวลอยกระต่าย ขอหน่อยอีกอันเดียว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 อันเดียว อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดี มันไม่ดีเลยนะมันไม่ดีเลยนะ มันไม่ดีนะจ๊ะมันไม่ดีนะจ๊ะ ออก โอ้โห อันนึงขาดอีกอันเดียวเนี่ยบัวลอยกระต่ายเนี่ย โอ้พลังกายจะหมดแล้วเนี่ยเหลือ100ออก โอ้โห ถอยหลังก่อนเลยถอยหลังพักหายใจก่อน โอ้โห ไปเช็คที่ขาดอีกเยอะไหม ได้ข้าวปั้นไหม10ก้อน เนี่ย19อันแล้วอีกอันเดียว เดี๋ยวหาจาก quest เอา ทำอะไรซื้อ มีอะไรผมเอาข้าวปั้นก่อนตอนเนี้ย เอาข้าวปั้นก่อน เอาอันนี้ในกล่องได้อีก1ก้อนเอาไปก่อน เอาอันนี้เติมแพ็คยังไม่เติม โอ้ยขาดบล็อกกระต่ายแค่อันเดียวเอง มันต้องได้ป่ะยังไงวันเนี้ยต้องเอาให้ได้ พลังกายเหลือมีอยู่300เช็คข้าวปั้นดิ ข้าวปั้นมี6ก้อนมา เอาไป บัวลอยบัวลอย บัวลอยบัวลอย โอ้โห อือหือ อันเดียวซากุระมาไหมซากุระมาบัวลอยต้องมาแล้วรอบหน้าบัวลอยมาแน่นอนซากุระโผล่มาแล้ว ซากุระโผล่มาบัวลอยต้องมาบัวลอยต้องมา บัวลอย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 กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายโอ้ยอันเดียว ขาดอีกอันเดียวอีกอันเดียว อีกอันเดียว อันเดียวอันเดียวอันเดียวเลยเนี่ยอันเดียวอันเดียวแล้วพอเลย ขอหน่อยเหอะขอหน่อยขอร้องเหอะ <laughs> ขอร้องแล้วเนี่ย จะร้องไห้แล้วเนี่ย ขอหน่อย โอ้โห ข้าวปั้นเหลือ150แล้วนะ ข้าวปั้นเหลือ150แล้วนะ150แล้วนะ ข้าวปั้นเหลือ150แล้วนะ อือหือเหลือ100ก้อนเลยนะข้าวปั้นน่ะ มา มันต้องมาแล้วโอ้โห แม่งออกโคตรยาก อีกแค่อันเดียวเนี่ย แล้วยังไงกับมันดีไหมเนี่ย เข้าปั้นกวาดล้างได้อีกดันหนึ่ง มา มา มายึด เย้ นี่ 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 อยู่ครั้งที่6นี่ โอ้โห โล่งอก หมดอะ ถึงก็หมดจริงๆเลยนะ ดูพลังกาย นี่ 0 เข้าปั้น 0 ไม่เหลือเลย มา อาชาเพลิง มึงต้องมา มึงต้องมาแล้วรอบเนี้ย กดแรกไปเลย เรียบร้อย ได้ชิ้นส่วนอาชาเพลิงมาแล้ว เอากด CMC มาไหมอะ นี่สักที มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว ประกอบไปเรียบร้อย อาชาเพลิงกว่าจะได้ พลังบวกมาเยอะอยู่นะ ตอนแรกเท่าไหร่วะ 74 ล้าน บวกมาประมาณ ใช่ไหม พลังผม 74 ล้านนะ ตอนแรกอะ บวกมาเยอะพอสมควรเลยนะ อาชาเพลิงเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้ หัวใจจะวาย ครั้งสุดท้ายพอดีด้วยอันนั้นอะ 10 ครั้งสุดท้ายที่กวาดล้างอะ ถ้าไม่ได้นี่จบข่าวเลย ดีมันยังได้มานะ นี่มันจะได้เปิดสมุดภาพ เอากดผิดอัน นี่ สมุดภาพอาชาเพลิงกับแอนดิโลปคู่กันนะครับ ตอนนี้ก็มีสัตว์ขี่ส้มครบแล้วนะครับ กว่าจะครบ ตอนนี้สัตว์ขี่แดงก็มีแค่2ตัว มีกิเลนกับมังกรยาวขาดอีก2ตัวก็คือจิ้งจอกกับกระเบน ถ้าได้2ตัวนี้มาผมก็จะมีสัตว์ขี่ครบแล้วนะครับ ขาดอีกแค่2ตัวนะครับ สัตว์ขี่ องค์เมียวก็ยังขาดอีกเยอะอยู่เลยนะ ขาดอีกประมาณ4ตัวมั้งองค์เมียวอ่ะ คืออสูรโอโรจิ สุกุโยมิ พระเจ้าสองหน้า คางูยะนะครับ ขาดอยู่4ตัวนี้เลยสำหรับองค์เมียว และวันนี้ก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คิดว่าจะไม่ได้แล้วสำหรับอาชาเพลิงนะครับ หมดข้าวปั้นไปเยอะมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ